ปะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนสมองสวรรค์พ่อก็ต้องน้องแทนคือเก่านะพี่น้อง เมื่อคืนนี้พ้นตกพี่น้องเอ้ย กะแห้งอยู่กะดิพอดินเปียกแน่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้เจอเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ยเจอผึ่งตอดน้องแทน แต่ว่าเพิ่นกะ เพิ่นก็บ่ได้เจ็บบ่ได้อิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะนั่งกินข้าวแหละนั่งกินข้าวแลงนำกัน นั่งกินข้าวแลงนำกันพัน เพิ่งเพิ่นจะมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาตอดขาเพิ่นเพิ่นก็หายน้อยหนึ่งแล้วก็ เพิ่นก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด ก็เลยไปหาน้ำหน่อไม้ส้มทาพี่น้องเอ้ย ตอดซองเทื่อแล้วตอดน้องแทนนี่นะ เมื่อคืนนี่เพิ่นนั่งกินข้าวห้างผึ้งก็อยู่ในต้นคามนี่แหละพี่น้องเอ้ย ห้างผึ้งนะ อยู่ในต้นคามนี่แหละ ห้างมันใหญ่หนึ่ง เลี้ยวไปนะก็ดำอึกทึกอยู่ ใหญ่ บอกละไปบอกปะลุงนู่นลูกอยู่ว่าใส่ลูกไปสี่บอกปะลุงนู่น ไปสี่บอกปะลุงนู่นอยู่ว่าใส่
ทำ
ขามไปสี่บอกลูกไปยืนบอกลูก ไปยืนบอกปะลุงด้วย
กัด
ยะยะยัง มันต่อเพิ่นเมื่อคืนนี่ หายจี๊กโลดเพิ่นนั่งนั่งกี่ขาวแรง เฮ้ย
No.
อย่าจ้ำอย่าจ้ำ อืม กำลังขึ้นอายพี่น้อย ลูกชายพยากี่ขาว กระปากระป๋อง เขากำลังขึ้นอายโอ้พอดีเลย อันนี้คืออาหารเช้าพี่น้องเอ้ยน้องแทน อยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โดย ถุงย่านะแม่ลูกล่ะ โอ้ย บักหลาสิกี่ข่าวก็ยังลูก
ดัง
ฮะ
ดัง
นั่งยัง
เตา
บักหลาสิกี่ข่าวก็ยังบอกป้าลุงนะแม่
อบ
อันนี้อียังนี่นะ
ทำ
อียังนี่นะ อียังลูก
บง
อืมบักหลาสิกี่ข่าวกระป๋องบ่ โอ้ยบักหลาสิกี่ข่าวกระป๋อง เอออยากให้แม่เทได้แม่แม่เทให้เนาะ เดี๋ยวถูหญ้าก่อน โอ้ยโศกจุ๊บพับ สวยเขาแหละไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ว่า
มาแม่มาแม่แม่เป่าให้มา
เอ็ม
เองเอ้า เพิ่นสิจำกินเองเพิ่นพี่น้อง
ปา
ป่านั่นแหละ
ปา
ปลา
หำ
โดยปลาหำ แซ่บบ่ ตบมือ อุ้ย ข้าวห่อนๆเลยอย่านั่งที่ลูกพาติบข้าวนะ เฮ้ย ข้าวห่อนๆเอ้ยบักหลากินข้าวเอง
บา
อ่ะ หึ เห็นอะไรลูก
อืมอืม หำ
เอ้า เอามันขวมเด้อ
ฮะ
เรามันขวมเด้อ
หำ
โดย
อ่า
อืม เก่ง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 ลูกชายแม่
จะ
หืม
จะ
อืม เอ้า อืม เอ้า
ฮะ
ฮะ
บา
ปลายังลูก
แดง
ฮะ
แดง
ปลาเก่งมันบ่แม่นปลาเก่งได้ ฮะ
ปลา
ปลายัง
อืม
ปลายังในบางหำกินนะ
อืม
ฮะ
อืม
<laughs> ปลายังนะว่าไม่ดูฮะ
ไม่
ไม่โอ้ยคือสิเฮียนไทยมาแต่ใส่บาทนี่ไม่ว่าซะเอา
ไม่
เอา
อะ
จำอะไรหลายๆแน่ นั่งพาติบขับพี่น้องเอ้ย เอาเอา เอา นานอย่าตูดไปอย่าตูดไป เดี๋ยวปลาลุงสิหาย
ไม่
อานั่งอาตั้งน้องแทนกี่ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
เออเจ้า
กี่ข้าวเช้า
จ้ะ
บ่มีหยังกินขอยกินกับปลากระป๋อง บอกปลาลุงทำไมลูก
บอง
โดยขอยกินข้าวกับปลาป๋อง แนวข่อยมากกว่านี้เนี่ย
มา
โดย
มา เนาะ มา
จำได้หลายลูกจำได้หลายเอาจำเอาขึ้น อย่าเช็ดใส่เชื้อ อย่าเช็ดใส่เชื้อ
อืม
อืมอย่าเช็ดใส่ลูกมันสีขาว
เท้า
โดย เอาขึ้น
เดิน
อ้ำโอ้นี่นี่ลูกนี่
อืม อืม
อืม
อืม
น่า
อืม อืม เจ็ด
อันเจ้าหน่อยว่าอัน ขาวๆอันนั้นนะมันบ่ได้แม่นอันขี้ฝุ่นเด้อพี่น้อง
เก้า
แบบแปดมันด่างหั้นนะแปดมันขาวมันอันนั้นนะ
แปด ต่าง
มันเลยอันเฮ็ดกอกพอออกอยู่
แดง ดอก
ผู้ลางคนก็ว่าแม่น้องแทนบ่เก็บบ่ถูเนาะ
ผม
ถูอยู่พี่น้องถูแต่ว่ามันหักแป้นมันด่างเนาะมันบ่คือ อันนั้น
หก
อืม
โอ้
ได้หลายคำและลูกหลายแม่ ได้หลายคำแล้ว
ทำ เก้า หกเก้า หกเก้า
อืม
เอ๊ะ
เอ้า เอ้า อืม เอามาแม่เอา เอาไว้กินจำไว้ไว้ จำอะไรลายๆลูก เฮ้ย กินข้าวไปนำติดไปนำ เฮ้ย ห่อนแอวด้วยค่ะ ลุงห่อนแอวด้วยค่ะ ลุงห่อนแอวด้วย อ้าว ว่าแต่เปิดเพลงขึ้นพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เต้นโลดห่อนแอวยังเงี้ยเงี้ยเงี้ยโลดแหละ
เย้ เจ็ด
หืม
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดยัง
เจ็ด
เจ็ดยัง
ดู
หืม
เจ็ด เจ็ด
อะกินลูกกินให้มันอิ่ม
เจ็ด เจ็ด
โดย
เจ็ด
กินไว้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 
หนึ่ง
โอ้ยหน่อยเอาเข้าปาก หน่อยกะ อือโอ้ย เอาจับจับ
บนบน
อืมพ้นนั่นแหละ
หำ
โอ้ยพ้นทำมาเลยอ่ะ เอากินนะ
เย่
อย่าเล่นเริ่มเลยพี่น้องเริ่มอิ่มแล้วนี่
บะ บา เออ เออ
เอาเข้าปาก อืม สร้างว่าพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่งอยู่เทิง อ่ะนั่งกินเฮ้ยติดให้มันลงบ่ บ่ลูก
จก
ฮะ
จก
ตกหยัง
หนึ่ง
เฮ้ย เอามานั่งกินดีๆลูกมานั่งกินดีๆ ตะกี้กะตะกี้กะเว้าเนาะ ตะกี้กะแต่แต่อัน อันเขา ถ้าแม่แม่น้องแท้แม่น้องทอนนี่เนี่ยแม่ที่เพิ่นเสียไปนะตะกี้นะเพิ่นบ่ทันได้ปลูกเรือนนะเพิ่นนอนทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย นอนอยู่กันอยู่สามคนมีพ่อแม่ลูกเนาะแต่บัดได้น้องมาแล้วก็นอนกับน้องแน่
แบบ ฮ่า
อยู่ไฟอยู่ไฟตะกี้ผัดอยู่ไฟอัน อันนั้นเนาะกำฮ้อน อยู่กำฮ้อน อยู่กำไฟนี่อยู่นี่แหละมีไปน้องวางนี่แหละนี่ วางนี่แหละ
หน่อย
ถ้าแม่เพิ่นนั้นขอดน้องชายก็ขอดท่านี่แหละพี่น้อง
ยิน ยิน
ขอดในตะพักนี่แหละดึงผ้าแพร ดึงผ้าแพรตะโล ดึงเสือกพี่น้องเอ้ยขอดแต่ข้าวตะกี้เนาะ
เจาะ
ขอดเอง อยู่ไฟ ก็ขอดเองขอดอันอันนั้นเลยแบบธรรมชาติ ขอดแบบง่ายๆ คุมื้อนี้ถ้าบ่ฮอดมือหมอแล้วก็ ขอดบ่ได้เนาะ
เออ
ขอดในตะพักนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องชาย นอนอยู่นี่แหละสามพ่อลูกสี่พ่อลูกจนในเฮือนหลัง ในเฮือนหลังนี้ก็นอนบ่ได้กี่เดือนนะคะ แม่เพิ่นก็ ไปทำงานไปทำงานก็อยู่บ่โดนแล้วเพิ่นก็ได้จากลูกไป พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นก็อยู่กับแม่หนุ่มกับเมียใหม่เพิ่นเนาะ เอ้า ขอดเองขอดแบบง่ายๆ ขอดตะกี้แบบอันน้อง น้องแม่น้องแทนนี่ก็ยังน้อยๆเนี่ยก็บ่น้อยแต่ก็กำลังรู้จักความประมาณ สามสี่ ปีนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่อันแม่เพิ่นได้น้องชายนะ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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 
เฮ้ย
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ
น้องแทนกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้นะเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
ลาเลยเนาะพี่น้องบ๊ายบาย